และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ map Roblox ของผมเองนะ ซึ่งจะเอาไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจชื่นชมธรรมชาติพูดคุยกับเพื่อนๆ ใครมีไอเดียอยากให้ map นี้มีอะไรบ้างสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ส่วน map จะเปิดให้เล่นตอนไหนเนี่ย ผมบอกแบบมีความรู้เลยนะครับว่า ไม่รู้ แล้วผมฝากทุกคนนะครับว่าช่วยตั้งชื่อ map นี้หน่อยนะอยากให้ชื่ออะไรคอมเมนต์บอกไว้เลยส่วนใครชอบชื่อไหนก็อย่าลืมกดไลค์เมนต์นั้นด้วยนะครับขอบคุณครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ map โร ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ที่พวกเราทำ map ที่มีชื่อว่าจุดพักร้อนขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่า map จุดพักร้อนของเรามีอะไรให้ทำบ้าง พูดคุยกับเพื่อนๆ เปิดไมค์ได้ด้วยนะธรรมชาติอันสวยงาม น้ำตกสุดอลังการ เก้าอี้นั่งได้ ชิงช้าแสนสนุก เอ็น พี ซี กบเล่นหลามภายใน map บอร์ดอันดับ donate บอร์ดอันดับเวลาเล่น จับกบตกปลาร้านรับซื้อปลา ร้านอาหารไทย ร้านขนมหวาน เตี๋ยวเนื้อหลาม ร้านขายโทรศัพท์มือถือ ร้านนั่งชิล แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงให้สวยขึ้นศาลาพักใจ ฉันเกือบเอง บ้านพักสามหลัง การขายเสื้อแบบเด่นๆ ถ้าใครซื้อโทรศัพท์เนี่ย จะสามารถโอนเงินให้เพื่อนได้ แชทส่วนตัวได้ และซื้อเสื้อพวกเราได้ด้วยนะ ส่วนถ้าใครซื้อเบ็ดตกปลาสีทอง เวลาคุณตกปลาจะได้แต่ตัวเทพๆขายได้ในราคาแพงๆ และที่ว่างตรงนี้ลองเดาดูซิว่าพวกเราจะทำอะไรกันต่อ ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ คนคนนี้คือคนที่ใช้เวลาเล่น map จุดพักร้อนมากที่สุด โดยเขาใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด หมื่นสองพัน นาที ถ้าแปลเป็นชั่วโมงจะเท่ากับ สองร้อย ชั่วโมง และ สองร้อย ชั่วโมงนี้จะเทียบเท่ากับการใช้เวลาเล่นทั้งหมดติดต่อกัน แปด วัน โอ้แม่เจ้า และนี่ก็จะเป็นรางวัลตอบแทนผมให้ไปเลย หนึ่งพัน Robux พร้อมกับให้รางวัลที่สองด้วย ห้าร้อย Robux คนคนนี้คือคนที่ใช้เวลาเล่น map จุดพักร้อนมาก ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับที่พวกเราทำ